สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับยุคสมัยและบุคคลสำคัญของไทยนะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นนะครับมีกี่ยุคสมัยและมีอะไรบ้าง ไปชมไปเรียนพร้อมกันเลยครับ ซึ่งยุคสมัยของไทยนะครับ เราทราบกันดีว่าจะมีสุโขทัยนะครับอยุธยาธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองซึ่งเราวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสามอาณาจักรนะครับสามยุคสมัยก็คือสมัยสุโขทัยและก็อยุธยาและธนบุรีส่วนกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนด้วยกันในตอนเปิดเทอมนะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับเป็นอาณาจักรที่ถือได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งแรกของไทยนะครับ มีโดยมีเกิดจากสหายชาวไทยสองท่านนั่นก็คือพ่อขุนผาเมืองจากเจ้าเมืองราชนะครับแล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวนะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะครับเป็นเจ้าเมืองบางยางนะครับได้ร่วมกันขับไล่ ขอมนะครับออกไปจากดินแดนได้สำเร็จจนทำให้เกิดการ แต่งตั้งและก็สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ นะครับของกรุงสุโขทัย ในปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองครับ ซึ่งในการปกครองสมัยสุโขทัยนั้นนะครับเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก นะครับโดยมีพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนเป็นพ่อนะครับแล้วก็ราษฎรเปรียบเหมือนเป็นลูก โดยจะมีการหากมี ราษฎรมาร้องเรียนนะครับพระมหากษัตริย์ก็จะทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย นะครับปัญหาต่างๆโดยการแบ่งส่วนการปกครองในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับจะมี สี่เมืองด้วยกันนะครับเมืองหลวงเมืองหน้าด่านนะครับเมืองพระยามหานครและเมืองประเทศราชนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองเหล่านี้ มีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ เมืองหลวงหรือราชธานีนะครับเป็นเมืองที่อยู่ศูนย์กลางของการปกครองทั้งหมดวัฒนธรรมอะไรต่างๆจะเป็นอยู่ เหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางของอาณาจักรนี้นะครับเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการปกครองด้วยเช่นกันนะครับ เมืองหน้าด่านหรือ เมืองลูกหลวงนะครับเป็นเมืองรองเป็นเมืองลำดับรองจากเมืองหลวงที่อยู่ไม่ห่างจากราชธานีเท่าไหร่ นะครับจากในภาพนักเรียนจะเห็นว่าจะเป็นเมืองสีฟ้านั่นคือเมืองลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่านนั่นเองเป็นเมืองที่ จะเป็นพระราชโอรสหรือพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆเป็นผู้ดูแลแล้วก็สะสมเสบียงอาหารต่างๆสำหรับป้องกันเมืองหลวงนั่นเอง เมืองพระยามหานครก็คือเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไปอีก อยู่ห่างไกลออกไปจากกว่าเมืองลูกหลวงนะครับ มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ที่พระมหากษัตริย์ทรงไว้วางใจได้รับ การไปปกครองที่นั่นนะครับ ส่วนเมืองประเทศราชหรือพูดได้ว่าเป็นเมืองขึ้นต่างๆนะครับ เป็นเมืองที่ไม่ได้เข้าร่วมกับอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็ไม่ได้ยอมรับอาณาจักรไม่ได้ยอมรับอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยอย่างแท้จริงเพียงแต่ว่า ยอมอ่อนน้อมเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และก็ต้องมีการถวายเครื่องบรรณาการนะครับให้กับสุโขทัยในทุกๆปีนั่นเองครับ เรามาดูเศรษฐกิจสมัยสุโขทัยกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งคือด้านเกษตรกรรมนะครับ เนื่องด้วยอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ตั้งอยู่บริเวณที่มีราบลุ่มแม่น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำปิงนะครับ ประชาชนก็ทำการเพาะปลูก ได้ดี เพราะว่าอยู่ใกล้กับบริเวณแม่น้ำนะครับ ซึ่งข้อเสียมันก็คือหากเป็นช่วงในฤดูน้ำหลากจะมีน้ำท่วมเป็นจำนวนมากนั่นเอง ส่วนการค้านะครับ การค้าภายในอาณาจักรมีการเปิดโอกาสให้ราษฎรนั้นทำการค้าขายได้อย่างเสรี โดยจะอาจโดยจะอาศัยการค้าขายภายในอาณาจักรจะมีแม่น้ำนะครับ ลำคลองต่างๆ โดยการใช้เรือหรือใช้เกวียนในการค้าขายนะครับ การค้าขายกับอาณาจักรอื่นๆก็เช่นกันนะครับ มีการติดต่อค้าขายกับอาณาจักรใกล้เคียง แล้วก็ติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนกับ พ่อค้าอินเดีย เปอร์เซีย และอาหรับนั่นเอง มาดูเศรษฐกิจสมัยสุโขทัยในด้านหัตถกรรมกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ หัตถกรรม งานหัตถกรรมสมัยสมัยก่อนสมัยสุโขทัยเนี่ยจะเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะสนองความต้องการในการใช้ชีวิตในปัจจุบันของชาวบ้านหรือคนในชุมชน นะครับตัวตัวอย่างเช่นการทำเครื่องมือเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต เช่นมีดขวานจอบเสียม โอ่ง หม้อ หรือตะกร้าหรือกระบุงเป็นต้นนะครับ มาดูด้านวรรณกรรมกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเรารู้กันดีว่า พ่อขุนรามคำแหงนะครับได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยสุโขทัยเรียกว่าลายสือไทยนั่นเองนะครับ ได้โปรดให้มีการจารึกอักษรไทยนี้ไว้บนหลักศิลา เราเรียกหลักศิลานี้ว่า ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งนับเป็นหลักฐาน อักษรไทยที่สำคัญที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับราชพระราชประวัติหรือพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง ประติมากรรมก็จะมีพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี พระพุทธรูปปางลีลาเป็นต้นนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ จะมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูม นะครับหรือ และเจดีย์ทรงกลมคล้ายที่เหมือนกับระฆังคว่ำ นะครับซึ่งรับอิทธิพลมาจาก ลังกานั่นเอง ซึ่งในส่วนความสัมพันธ์ของต่างประเทศในสมัยสุโขทัยนะครับสุโขทัยนั้นนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน นะครับซึ่งจะมีการติดต่อค้าขายกันเป็นประจำนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้คนไทยเนี่ยนะครับได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ของคนจีนมานะครับนั่นก็คือการทำเครื่องเคลือบเขาเรียกว่า เครื่องสังคโลกนะครับจากชาวจีน ที่เขาเดินทางมาทำการค้ากับไทยนะครับและก็ด้วย การติดต่อกับชาวจีนเนี่ยทำให้เราได้รับความรู้ในการเดินเรือ การออกทะเลนะครับจากชาวจีนแล้วก็เพื่อที่จะบรรทุกสินค้าไปค้าขายกับ ต่างนั้นต่างประเทศอื่นๆนะครับทำให้เศรษฐกิจของสุโขทัยสมัยนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนั่นเอง บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะครับ คนแรกเลยนะครับคือพ่อขุนศรีอินทราทิตอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะครับของอาณาจักรสุโขทัย ที่มีชื่อเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวจำได้ไหมครับ พระองค์เนี่ยพร้อมด้วยกับขุนผาเมือง ที่ทำการขับไล่ชนชาติมอญเออชนชาติขอมนะครับขอโทษ ซึ่งเข้ามารุกรานและก็ปกครองสุโขทัยได้ สำเร็จแล้วก็ประกาศอิสรภาพจากขอมจนสามารถที่จะตั้งอาณาจักรสุโขทัยได้นั่นเอง บุคคลท่านต่อไปนั้นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับซึ่งเป็นลูกหรือพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองได้มีการทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะครับอันนี้เราเรียนไปแล้วซึ่งเป็นรากฐานของตัวหนังสือไทยที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับทั้งยังส่งเสริมการค้าอย่างเสรีไม่มีการเก็บภาษีใดๆแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าเครื่องสังคโลก นะครับจนเป็นสินค้าส่งออก ที่สำคัญของอาณาจักรสุโขทัยนั่นเอง คนสุดท้ายนั่นก็คือพระมหาธรรมราชาพระมหาธรรมราชา หรือพระยาลิไทยนะครับเป็นโอรสของพระยาเลอไทยแล้วก็เป็นพระนัดดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระนัดดาก็แปลว่าเป็นหลานนะครับทรงเป็นเป็นหลานของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับเป็นทั้งนักรบและก็นักอักษรศาสตร์ที่สำคัญของอาณาจักรสุโขทัยผลงานด้านอักษรศาสตร์ก็จะมี การพระราชนิพนธ์ หนังสือไตรภูมิพระร่วงนะครับด้านพุทธศาสนาก็จะมีโปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรูป ที่สำคัญสามองค์นั่นก็คือพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีหรือพระศรีศาสดา นั่นเอง ต่อไปเรามาต่อกันที่สมัยที่สองนั่นคืออาณาจักรอยุธยาหรือสมัยอยุธยานั่นเองนะครับ อาณาจักรอยุธยานั้นนะครับ พระเจ้าอู่ทองนะครับได้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับทรงพระราชทานนามพระนครว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา แล้วก็ได้ตั้งเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นเป็นปฐมกษัตริย์นะครับ ราชวงศ์อู่ทอง ที่ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนั่นเอง โดยปัจจัยที่ทำให้มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นมานะครับนั่นหนึ่งนั่นก็คือการที่อาณาจักรอยุธยานั้นมีความอุดมสมบูรณ์มันเหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับ และก็เป็น มีความสะดวกสบายในการคมนาคม นะครับเพราะว่า อาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่ในเส้นทางของการค้าขายมีการติดต่อค้าขายกับหัวเมืองอื่นๆหรือค้าขายกับต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสามารถที่จะติดต่อค้าขายทางต่างประเทศได้ทางทะเลสะดวกเพราะว่า ตั้งอยู่กับ ตรงกับแม่น้ำใหญ่หลายสายที่ไหลมาบรรจบกัน นะครับมีความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์เพราะว่าหากเราสังเกต จากแผนผังของ เมืองอยุธยาเราจะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนเกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับทำให้เมื่อมีข้าศึกมามาโจมตีเราก็สามารถที่จะ ตั้งค่ายล้อมเมืองได้ พร้อมแต่สามารถทำถึง ฤดูแล้งเท่านั้นเพราะเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำจะท่วมขังบริเวณตัวเมือง ซึ่งนี่ก็เป็นอุปสรรคที่ ข้าศึก ยากที่จะยกทัพเข้าโจมตีนั่นเอง ซึ่งการปกครองสมัยอยุธยานะครับ อาณาจักรอยุธยาเนี่ยจะปกครองด้วยระบอบ ราชาธิปไตย นะครับหรือว่าเรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชตลอดสมัยของอาณาจักรสุโขทัยมันมีกษัตริย์ที่ปกครอง รวมถึง ร่วมสามสิบสามพระองค์ ซึ่งนั่นทำให้ลักษณะการใช้อำนาจของพระมหากษัตริย์เนี่ยคือต้องการรวมศูนย์กลางเอาไว้ที่สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเดียว นะครับมันจึงมีลัทธิหนึ่งขึ้นมาก็คือลัทธิสมมุติเทพ นะครับ เอาเป็นนำหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาเสริมสร้างให้สถาบันกษัตริย์มีความศักดิ์สิทธิ์และมั่นคง อำนาจ ของพระราชาถือเป็นที่เด็ดขาดและเป็นที่ สิ้นสุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจต่างๆหรือการตัดสินต่างๆจบที่พระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นได้สามส่วนในการปกครองอยุธยานะครับ จะมีอยุธยาตอนต้น ซึ่งอยุธยาตอนต้นนั้นคือจะมีการปกครองส่วนกลางเป็นแบบจตุสดม จตุสดมนักเรียนเคยได้ยินมาแล้ว มันก็คือมีกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนา นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป นะครับ ในการปกครองหัวเมืองเช่นกัน ก็จะมีเป็นเมืองลูกหลวง เมืองหน้าด่าน มีหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก แล้วก็เมืองประเทศราชประเทศราชนะครับ คล้ายๆกับของสุโขทัยนั่นเอง ส่วนการปกครองสมัยอยุธยาตอนกลางจะเป็นการแยกหน้าที่ ระหว่างทหารกับพลเรือนออกจากกันนะครับ การปกครองส่วนกลางกรมกลาโหมที่มีหัวหน้าก็คือสมุหพระกลาโหมจะดูแลฝ่ายทหารทั้งหมดนะครับ ส่วนกรมมหาดไทยหรือหัวหน้าก็คือสมุหนายกจะดูแลฝ่ายพลเรือน แล้วก็ควบคุม จตุสดมทั้งหลาย นะครับ การปกครองหัวเมือง หัวเมืองชั้นในนะครับ จะเป็นจะถูกปกครองก็คือขุนนาง หัวเมืองชั้นนอกจะแบ่งเป็นหัวเมืองชั้นตรี ชั้นโทและชั้นเอก แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นประเทศราชเป็นเมืองของประเทศราชนั่นเอง ซึ่งการปกครอง สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ก็ยึดรูปแบบการปกครองเดิมนะครับ ตามสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่จัดระเบียบไว้ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย นะครับ ในสมัยของพระเพทราชา หนึ่งก็คือมีการยกเลิกความรับผิดชอบของอัครมหาเสนาบดีด้านงานพลเมืองและก็การทหารนะครับ สองคือให้สมุหกลาโหมรับผิดชอบทั้งด้านทหารและพลเรือนปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้ทั้งหมดตั้งแต่เพชรบุรี สามก็คือให้สมุให้สมุหยานกให้สมุห นายกนะครับ รับผิดชอบทั้งด้านทหารและพลเมือง ปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือและดูแลตั้งแต่จสดมในส่วนกลาง นะครับสี่ก็คือให้เสนาบดีกรมคลังรับผิดชอบทั้งด้านการทหารและพลเรือน ปกครองหัวเมืองชายฝั่งตะวันออก แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับรายได้ของแผ่นดิน การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะครับ เศรษฐกิจสมัยอยุธยาสมัยอยุธยานะครับ งานที่มีผลต่อเศรษฐกิจ สมัยอยุธยานั่นก็คือเป็นการเกี่ยวเป็นงานที่เกี่ยวกับการเกษตรหัตถกรรม และก็การค้า ซึ่งรายได้ของอาณาจักรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากการเก็บภาษีจังกอบอากร ฤชา การจะเป็นหรือไม่ว่าจะเป็นส่วยแรงงานหรือว่ารายได้จากการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศ หรือ ได้รับ รายได้จากประเทศราชอาจจะมาจากเครื่องบรรณาการนะครับ รายได้ส่วนรายจ่ายก็จะมีการจ่ายเบี้ยให้กับเจ้านายและขุนนางต่างๆ การจ่ายเงินให้กับด้านการทหารเพื่อป้องกันราชอาณาจักร การจ่ายเงินบำรุงศาสนา การจ่ายเงินในราชพิธีต่างๆ หรือการจ่ายเงินด้านการสงเคราะห์ผู้ยากไร้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมันก็มาถึงจุดสิ้นสุดของสมัยอยุธยานะครับ ซึ่งเรารู้ดีว่าอยุธยานั้นนะครับเสียกรุงให้กับพม่าถึงสองครั้ง ซึ่งครั้งที่สองเนี่ยครับทำให้อยุธยาเนี่ยหมดอำนาจและสิ้นสุดลง นะครับ ปัจจัยก็คือการแย่งชิงอำนาจในบรรดาเจ้านายหรือขุนนาง ภายในวังนะครับ แย่งอำนาจกันเอง แล้วก็การที่อาณาจักรพม่าเนี่ยเข้ามารุกรานอย่างต่อเนื่อง ทำให้สุดท้ายอาณาจักรอยุธยาก็ อ่อนแอและ สิ้นสุดไปนะครับ ต่อมาคือสมัยธนบุรีนะครับ อาณาจักรธนบุรี หรือสมัยธนบุรีนะครับ ก็ต่อเมื่อต่อมาจาก หลังจากที่อาณาจักรอยุธยา สิ้นสุดลงนะครับ เมื่อเสียกรุงให้กับพม่านะครับ พระยาตากก็เป็นผู้นำที่จะสามารถกอบกู้เอกราชของชาติ แล้วก็สร้างศูนย์อำนาจใหม่ขึ้นที่ธนบุรีอีกครั้งนะครับ ทำให้ สมัยของธนบุรีเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูอาณาจักร ขึ้นมาใหม่นั่นเอง ซึ่งความเป็นมาของธนบุรีนะครับ กรุงธนบุรีชาวบ้านแต่ก่อนเขาเรียกว่าบางกอก ส่วนในพงศาวดารก็อาจจะเรียกว่าเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับ เป็นฝั่งพระนครที่ และฝั่งธนบุรีปัจจุบันนะครับ เป็นที่ราบสามเหลี่ยมปากแม่น้ำมีลำคลองมากมายนะครับ ซึ่งนั่นทำให้เกิดการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ เจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ แล้วก็โปรดให้สร้างป้อมทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเพื่อป้องกันข้าศึกที่มาทางทะเลนะครับ ชื่อว่าป้อมวิชัยเยน เราแล้วก็สร้างทหารโปรตุเกส แล้วก็ ให้ทหารโปรตุเกสและฝรั่งเศสเข้ามาประจำอยู่ที่ป้อม วิชัยเยนนี้นะครับ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยกอบกู้เอกราชได้ก็โปรดให้ แต่งตั้งให้เมืองธนบุรีนี้กลายเป็นราชธานีหรือเมืองหลวงนั่นเอง ซึ่งในการเมืองการปกครองสมัยธนบุรีนะครับ ต้องบอกว่ามีการรับเอาลักษณะการปกครองแบบอยุธยามานะครับ เพราะว่าการปกครองแบบธนบุรีเนี่ยเป็นสมัยที่มีช่วงระยะเวลาแบบสั้นนะครับ งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเมืองหรือความสร้างความเป็นปึกแผ่นของประเทศมากกว่า เพราะฉะนั้นการปกครองเนี่ยก็จะอิงจากอยุธยาเป็นหลัก นะครับผม ซึ่งในการปกครองส่วนกลางนะครับ ก็จะมีอัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่งนั่นคือสมุหกลาโหมและก็สมุหนายกนะครับ แล้วก็ยังมีเสนาบดีที่ดูแลจตุสดมคือกรมเมืองกรมวังกรมคลังและกรมนา นะครับ ทำหน้าที่บริหารงานตามสายงานของตัวเอง ส่วนการปกครองแบบหัวเมืองก็จะเป็นการปกครองหัวเมืองชั้นในและชั้นนอก แบ่งตามขนาดและความสำคัญของเมืองเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ย่อยๆลงมาจนถึงเมืองประเทศราช นะครับที่ที่มันจะอยู่เหนือความดูแลของสมุหนายกนะครับ หัวเมืองทางใต้และทางตะวันออกเนี่ยทางทะเลตะวันออกก็อยู่ในความดูแลของกรมคลังนั่นเอง สมัยธนบุรีนะครับมีสภาพเศรษฐกิจที่ เนื่องด้วย ภายหลังที่เราเสียกรุงศรีอยุธยานะครับบ้านเมืองก็เกิดภาวะที่เรียกว่าขาดแคลนอาหารราษฎรก็ทำมาหากินฝืดเคือง นะครับพม่าก็ได้กวาดต้อนผู้คนไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ขาดแคลนแรงงานการผลิต นะครับเมื่อเราเมื่อพระเจ้าตากสถาปนาราชธานีที่ธนบุรีขึ้นมาใหม่ พระเจ้าตากสินก็คงต้องปรับเศรษฐกิจนะครับโดยวิธีการก็คือเกลี้ยกล่อมให้ผู้คนเข้ามาอยู่ในเมืองหลวง ทำให้มีคนเราจะได้กำลังคนมากนะครับแล้วก็มีกำลังคนในบ้านเมืองเพื่อจะได้ เก็บผลประโยชน์จากคนเหล่านั้น สนับสนุนการทำนานะครับแล้วก็สนับสนุนการค้าขายกับต่างประเทศ ซึ่งสภาพสังคมของสมัยธนบุรีนะครับ ในสมัยธนบุรีเนี่ยการควบคุมกำลังคนอย่างเข้มงวด นะครับด้วย ช่วงนั้นเป็นเวลาที่บ้านเมืองกำลังที่จะอยู่ในช่วงของการกอบกู้เอกราช นะครับจากความเสียหายที่เกิดขึ้นการควบคุมกำลังคนจึงมีความสำคัญมีเลยมีการสักเลขกันเกิดขึ้นนะครับเป็นการสักเลขเพื่อบอกว่าอยู่สังกัดไหนนายไหนแล้วก็ควรที่จะเอาไปอยู่เมืองไหน นะครับโดยถือว่าทุกคนเนี่ยต้องเป็นทหารเมื่อถึงเวลาต้องปกป้องประเทศชาติใครหลีกเลี่ยงโทษนะครับโทษหนักถึงชีวิตซึ่งผู้ที่สักเลขเนี่ยเขาจะเรียกว่าไพร่หลวงนะครับต้องเข้ารับราชการเข้าเดือน ออกเดือนเหมือน เขาเรียกว่าเข้าราชการแล้วกันนะครับเหมือนอยุธยาไพร่สวยก็คือไพร่หลวงที่ส่งสวยเป็นสิ่งของแทนการรับราชการ ใครที่ไม่อยากจะเข้ารับราชการทหาร นะครับก็สามารถที่จะส่งเงินหรือส่งสวยไปแทนได้อันนี้แบบนี้เขาเรียกว่าไพร่สวย นะครับแล้วก็ไพร่สมเป็นไพร่ที่สังกัดมูลนายที่เอาไว้รับใช้เจ้านายของตน นั่นเอง มาถึงการสิ้นสุดของสมัยธนบุรีนะครับธนบุรีเนี่ยเนื่องจากที่ มีการเป็นราชธานีแล้วก็แต่งตั้ง เป็นเมืองหลวงอยู่ได้เพียงแค่สิบห้าปีซึ่งตลอดระยะเวลาสิบห้าปีมันก็เป็น สิบห้าปีแห่งความยากลำบาก นะครับทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็ภัยสงครามทั้งนอกและในราชอาณาจักร เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วถึงปลายรัชสมัยเนี่ยได้เกิดการจลาจลขึ้นที่กรุงธนบุรีนะครับสมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่ง ต่อไปก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั่นเอง รัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีนะครับ ซึ่งขณะนั้นเป็นแม่ทัพอยู่ในกองทัพก็ไปจัดการปกครองที่เขมร เมื่อทราบข่าวว่ามีการจลาจลในกรุงธนบุรีก็ยกทัพกลับ แล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ ก็เป็นบุคคล ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีของ รัตนโกสินทร์สมัยนี้ของเรานั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของราชอาณาจักรไทยสมัยธนบุรีนั่นเองครับ ซึ่งต่อไปเรามาดูบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาและธนบุรีกันบ้างนะครับ ขออนุญาตรวมเนาะรวมสองสมัยเลยนะครับ บุคคลที่หนึ่งนะครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับ ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นพระองค์แรกในการ เป็นพระองค์แรกของอาณาจักรอยุธยานะครับ เป็นต้นราชวงศ์อู่ทอง ซึ่ง พระกรณียกิจที่สำคัญก็จะมีสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ จัดการปกครองแบบจตุสดม ขยายอาณาจักรอยุธยาให้ใหญ่โต แล้วก็ทำนุบำรุงด้านศาสนานะครับ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ ทรงครองราชย์เป็นเวลายาวนานที่สุดของอาณาจักรอยุธยานะครับ ผลงานก็คือ รวบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ แยกกิจการของทหารและพลเรือนออกจากกัน นะครับ ทรงกำหนดศักดินาเพื่อเป็นเกณฑ์ในการกำหนดฐานะสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของราชการหรือบุคคล นะครับ ทรงตรากฎมณเฑียรบาลระหว่างพระราชพิธีในสำนักนะครับ ตำแหน่งราชการหรือกฎข้อบังคับในราชสำนักต่างๆ โปรดเกล้าให้นักปราชญ์นะครับ และคณะสงฆ์ร่วมกันแต่งมหาชาติคำหลวง นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เป็นเมื่อมีพระชนมายุ สิบหก พรรษานะครับ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชหรือ ตำแหน่งวังหน้านะครับ ที่ปกครองเมืองพิษณุโลก นะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับ เรารู้กันดี นักเรียนอาจจะเคยเห็นจากในหนังมาแล้วนะครับหนึ่งก็คือทรงประกาศอิสรภาพจากพม่านะครับ ขณะที่ยังเป็นพระมหาอุปราช สองก็คือมีชัยชนะในการทำยุทธหัตถี สามก็คือขยายอำนาจไปยังหัวเมืองต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศนั่นเอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ เป็นยุคแห่งความก้าวหน้าของกรุงศรีอยุธยานะครับเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดี นะครับ มีการส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ นะครับทำให้อยุธยากลายมาเป็นเมืองท่า นะครับ ส่งเสริมการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ โดยส่งมีการเริ่มส่งทูตไปยังประเทศต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งเสริมด้านวรรณกรรมอีกด้วย ต่อไปคือชาวบ้านบางระจันนะครับอันนี้ก็ มี คนเอาไปทำเป็นภาพยนตร์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ในตอนที่พม่าได้ยกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีไว้นะครับทำให้ชาวบ้านอย่างเมืองวิเศษชัยชาญจำนวนหนึ่งนะครับที่ก็หนีอพยพพม่าเนี่ย มาเจอกับ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเขาชื่อว่าพระอาจารย์ธรรมโชติแล้วก็ช่วยกันสร้างค่ายบางระจันขึ้น นะครับแล้วก็ต่อสู้กับพม่า รบกันมายาวนานถึงห้าเดือนครับในที่สุดพม่าก็ระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาในค่ายอย่างต่อเนื่องจนสามารถที่จะตีค่ายได้นะครับ ซึ่งวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันก็ได้รับให้การยกย่องให้เป็นวีรชนของชาตินะครับ และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับในยุคของธนบุรีเนาะพระราชกรณียกิจสำคัญคือกอบกู้เอกราชแล้วก็ตั้งกรุงตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่นะครับแล้วก็กอบกู้บ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นปราบชุมนุมต่างๆแล้วก็ขยายอาณาจักรนะครับทำนุบำรุงศาสนานะครับฟื้นฟูวรรณกรรมแล้วก็ส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศนั่นเอง เอาละครับนักเรียนครับเรามาถึง สไลด์สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งวันนี้ในเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับพัฒนาการของ กรุงสุโขทัยนะครับอยุธยาและก็ธนบุรีนะครับส่วน รัตนโกสินทร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในคาบเรียนเลยในวันเปิดเทอมนะครับสำหรับวันนี้เราเรียนไปทั้งหมดสามยุคสมัยด้วยกันนะครับแล้วก็เรียนเกี่ยวกับ บุคคลสำคัญในแต่ละยุคสมัยนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่เรียนตั้งใจเรียน มาจนจบนะครับแล้ว สัปดาห์หน้า เราเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ